สูนไสโย บันพายามบรมศรีสุนใส ต้นแก่นเงา จอมเจียงเจ้าจอมจากบุญสู่เสยสั่งสอบหกเท้ากอมกับกันเป็นที่นางอัศจรรย์ เสียงเนืองนั้นละเกือนกองเสียงตื่นตองสากุล คนเทพาใจสันสถานปันทั้งปวง ทั้งเข้าหลวงสินเนโนลาดไหววันวาดถวยสารทั้งสตาบริพันธ์เจ็ดสันทั้งขอบขันบริดานทั้งเข้าจักรวาลไกวกวาดแกว้งทั่วถูกแห่งหนไป วุฒิขลังปาวาเต็นโตเทโวคือว่าลานทั้งสองเลิศแล้วกับทางแม่ออกแก้วใส่สมอนกับทางพลายาเวสสันดร ต้นพานเงาจอมจังเจ้าสนใส่ปัญญาไว้ขึ้นมอมอกับทางนางน้อยนอพุทธสันดี ตัว เป็นวรมเหสีแก่นเงา พระการสาเจ้าทางหกจึงลงมาปานสุมชุมนุมสาลบพำพร้อมโอ้ยอ่อนน้อมเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ยานท่าในกาลยามใดตาท่าในกาลยามนานบันเย็นท่าเทียนลาตนองอาจในตะวะติงสา สัญญาทาลาภวัชิตวาขอให้ยังหาฝนบกข้า ลังพัดให้ข้าจัดตกลงมาในของเขตประเทศที่สาลาตมทังปากาสินตุ สาทางหาภิกขเวนุลาเพียงโสทางลาย ยามเมื่อหายโศกเศร้าและสุกา สามเพลานทาชาวเมืองมวลทุกหมู่ สังผู้พร้อมหมู่มวลมาทั้งเสนาและมนตรีทั้งเศรษฐีและถ้วยข้าในมาพร้อม ฝูงหมู่ธานุหาร ฝูงอาจารย์และนักปราชญ์อำมาตย์พร้อม ฝูงหมู่เนืองนอง นับว่าได้ 12 อาโค เพนี้เขามีใจยินดีบ่โศกเศร้า ให้หำเฮาเต็มดงในไพรพงหิมวาท เนื้อนกขาดใจตาย พฤกษาว่างใบหล่น ดอกไม้หมุนมองดู ในไพรขวางรถสมาทองให้ขาดสยบศพกับตีละจ้องละใจละเอาบาไทยทุนภูมิ ยินอารมณ์ลำบากเขิดยากด้วยดอมเท้าบ่าบ่าวว่าเมือเมือง ปลานมเมืองทั้ง 10 นิ้วตั้งไว้เหนือวางคิ้วกะไว้สาธุการ ข้าน้อยขอวอนวาน ดอมสองกุมเมืองแก่นไทย ฮ้องฮ่ำไห้ลูบอกอยู่วอนวอน เชิญภูธรแจ่มเจ้ากับทางนางนองเอามิ่งมาสี ต้นเป็นวรมเหสีเลิศแล้ว ขอจงเมือผันแผ้วแก่สีพิน ด้วยสีสวัสดีบ่ลา ไหว้พระเวสสันตาเจ้า ด้วยบทบาทพระคาถาว่า ตาวันจโน สีสโลราชาราชังกะเลทโน โอโภ ดังนี้เป็นข่าว ตั้งแต่พราหมณ์บ้านเจ้าเจรจากหนีเมืองมา อาถาเครื่องใจไพ เหตุว่าพระนี่เมือบ่ได้สิเป็นเจ้าหองนะแผ่นทะโล ง เสินยื เชิญเยี่ยม เชิญพระนิเมื่อเป็นปินคำปากเกตเก้าห้องนะเชิญพระนิเมื่อเป็นเจ้าหอเจียงจอมพูนภาพสกุลแหลงลาแก่ไฟฟ้าโมเสนาเมืองขอให้ยศสักเฮืองผ่านแผ่ว นะเชิญพระนี้ขึ้นเมื่อสถิตผาสาทแก้วให้มันหงเฮืองหงเชิญพระนี้ขึ้นเมื่อชม 16,000 นางหนุ่มหน้าหาว นะเชิญพระนี้เมื่อเป็นเจ้าหอแก่สีพินอุโภสองกษัตริย์ แก่นไทยบอกควรพระสิปาศิลานครไว้มันเศร้าเป่าส่วนมอง นั้น เชิญพระนิเมื่อปุ่นปองของเมืองเลี้ยงไผ่ฝ่าเชิญทั้งโลกสะไพลานางแก้วมิงมาเสียนเชิญพระนิขึ้นเมื่อหาผู้สดีแม่แก้วกับทางองค์พานแผ่วพญาพ่อปิตา นะเชิญพระนิขึ้นเมื่อเลี้ยงทารกาลูกน้อยอ่อนเชิญท่อนเท้า เมื่อตุ่มดอกไผ่โพน เย็นนะเชิญพระนี้ขึ้นเมื่อห้องเวไสยนภาษาเชิญมหาราชเจ้าเดี๋ยวนี้ยาสุนานสั่งสิปะศิลานครไว้ทางเมืองให้สุนเป่าสาบ สั่งศิลาเผาเสือทางบ้านให้มนมอ ง นะเชิญพานิเมื่อปุ่นปองของเมืองเลี้ยงไผ่ฟ้างามยิ่งหนากว่าสาวสวรรค์ตามประเพณีอาชญาธรรมดังเก่าเป็นเท่าเล่าสองทิ้งชักคติยปะพังนิธิตัง36คาถาทวนจบกระบวนบันเดวธูปเทียนทองดอกไม้แก้วถวายแล้ว นะ เสียไว้ ลง โอ้ ย นอ